สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง I lovely chanal นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Line Play กันนะคะ ก็จะเป็น อี พี สอง หรือว่า เพิ่งเริ่มเล่น <laughs> ไม่รู้ <laughs> ก็ช่างมันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นกัน ก็ที่เราใส่ชุดดำเพราะว่าไว้อะไรนะคะ นี่ โอ้เป่าลูกโป่งเอง โอ้แตกเองเลย โอเคค่ะ เข้าบ้านดีกว่า ทำอะไรดีอ่ะ เสียงดังไปค่ะ อืม อาบน้ำ อ่า ถูหน่อย รดน้ำต้นไม้ด้วยค่ะ ต้องดูแลความสะอาดของบ้านด้วย ก็เดี๋ยวเราก็จะเปิดประตูออกไปข้างนอกกันค่ะ อืม อันนี้ไม่รู้อะไรนะคะ เดี๋ยวก็กดออกไปก่อน โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราจะไป เรามาหลบแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้โห อีเวนต์ใหม่เหรอ งั้น เราจะไปสนามนะคะ ขอรหัสมั่วๆ
เล่นลาเพเลยเหรอ
ช่วยบอกรหัสมั่วๆมาหน่อย
สองหกแปดเก้า
อะไรนะ
สองหกแปดเก้า
สองหกแปดเก้า นี่
เลขประจำตัวเรา
อันนี้ เอ้ย ของเขาก็สองหกแปดเก้าหกนะ
เฮ้ยแข่งบอลกันเหรอ
โอ้โห จะเตะบอลแล้วค่ะ
มองไม่เห็นหรอกไม่ไม่เลือกแล้ว
ก็ มาเตะกันค่ะ
เฮ้ยเชี่ยหลุดเชี่ยเอ้ยฟ้าผ่านี่ไม่เคยเล่นแบบนี้แล้วฟ้าผ่าไปดูโซเชียลแคม
เดี๋ยวเตะกันนะคะ เตะไปเรื่อยๆ
เตะไม่เข้าเลย อะไรวะ
เข้าแล้ว
เตะไม่เข้า
เดี๋ยวเราจะไปลองไปโกนั้นบ้างนะคะ โอ้โห มีคนเชียร์เราตั้งเยอะอะ ใครได้ยินเสียงบ้าง เดี๋ยวล่ะ ดูเสียงเชียร์ นั่นโค้ชเหรอน่ะ ทำไมไม่คุมคนโก ไม่คุมโกเลยอะ
โค้ชบ้าเลยคุณโก
คนโกหก <laughs> แน่ เราก็จะมาเตะเข้าลวดไปเลย เข้าสิ เมื่อไหร่จะเข้าเนี่ย เข้าแล้ว จบ ก็เข้าสองลูกแล้วก็พอใจแล้วค่ะ มานั่งกินอะไร มานั่งดื่มน้ำดีกว่า เฮ้ย เหนื่อย กลับบ้าน กลับบ้าน นี่เดี๋ยวเข้าบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า ไม่ต้องใส่ชุดดำแล้วมันดูไม่เป็น ไม่เป็นเกมนะ เดี๋ยวชุดสีดำนี้นะคะ จะใส่ไปงานตอนกลางคืน ก็จะถอดให้หมดเลย เราจะใส่เป็นอันนี้แทนนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้ว อ้าว <laughs> ต้องไปแต่งตัวใหม่นะคะ เรียบร้อย ไหนลองเอาทรงผมทรงนี้สิ มันก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ไม่ต้องลงในไดอารี่นะ ดาดาดา เมคอัพไม่มี เรียบร้อยแล้วคุณต้องการเขียนลงไดอารี่คุณไหม ไม่นะคะ มาอาบน้ำกัน โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวอัดนามันจะลงช้าเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมโหลดไลน์แพรมาเล่นกันด้วยนะคะ